ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เคียงและจะเด้อจะผักอะไรก็แล้วแต่กันยาชอบหมดทุกผักนะคะ ทานแล้วแซ่บนะคะ ทานไปเลยแล้วจะเด้อทานแล้วถูกใจก็ถูกใจก็กินเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ก็มาสวัสดีนะคะ สวัสดีวันพฤหัสบดี สบายดีบ่คะสบายดี อืม แซ่บมากค่ะเพื่อนๆหอมก็มีค่ะหอม อืม ไข่วางข้างบนนะคะ ไข่ต้มนะจ๊ะเด้อก็ของโปรดเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ค่อยได้ทานนะ ของโปรดแต่ไม่ค่อยได้ทานวันนี้ไม่มีเวลา ก็เลยนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันยาได้นะคะ มีชิ้นเดียวนะคะ ก็เพื่อนๆก็สามารถแบ่งกันยาทานได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ กันยาทานน้อยนะก็ <laughs> มะเขือเทศแป๊บหนึ่งนะคะ ขออภัยด้วยจ้ะเด้อ <coughs> ทานแล้วเด้อจ้ะเด้อ ก็ทานเลยนะคะ ทานแล้วก็มีความสุขนะคะ ท้องอิ่มอะไรทุ่มนะคะ วันนี้นะคะทำงานนะจ๊ะเด้อก่อนไปทำงานต้องทานอาหารก่อนนะคะ ไม่งั้นกันยาก็จะไม่มีเวลาทานอาหารนะจ๊ะเด้อร่างกายต้องการ energy ต้องการพลังงานนะคะ พลังงานก็ต้องคืออะไรทะเลนกันนะคะว่ากัญญาจะรับประทานอาหารแบบไหนเวลากัญญาเมื่อมีเวลานะจ๊ะเด้อก็ขนมปังแล้วก็ไข่ต้มนะจ๊ะเด้อแล้วก็ผักคลิปของกัญญา ให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆในการทำงานนะคะ หรือว่าทานอาหารให้อร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆจ้ามาอวยพรไหมกัญญาก็สบายดีนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะสบายดีกันทุกคนนะคะ วันนี้กัญญาก็ทำงานเหมือนเดิมนะคะทำงานคือเก่าจ้าทำงานเคียงนะจ๊ะเด้อจะผักอะไรก็แล้วแต่กัญญาชอบหมดทุกผักนะคะ ทานแล้วแซ่บนะคะ ทานไปเลยนะจ๊ะเด้อทานแล้วถูกใจก็ถูกใจก็กินเลยไหมกัญญาก็สบายดีนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะสบายดีกันทุกคนนะคะ วันนี้กัญญาก็ทำงานเหมือนเดิมนะคะทำงานคือเก่าจ้าทำงานไข่วางข้างบนนะคะ ไข่ต้มนะจ๊ะเด้อก็ของโปรดเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ค่อยได้ทานนะ ของโปรดแต่ไม่ค่อยได้ทานวันนี้ไม่มีเวลา ก็เลยนำมาให้เพื่อนๆได้ชมงานนะคะ ให้กับร่างกายได้จะเด้อจะได้สู้ต่อไปในการทำงานนะจ๊ะเด้อ <coughs> ทานแล้วนะคะกัญญาก็ แซ่บ อร่อยค่ะ ง่ายๆนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ก็มาสวัสดีนะคะ สวัสดีวันพฤหัสบดี สบายดีบ่คะสบายดี อืม ไข่แดงมากๆค่ะเพื่อนๆ คลิปของกัญญา ให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆในการทำงานนะคะ หรือว่าทานอาหารให้อร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆจ้ามาอวยพร พูดเยอะแล้วนะคะ ก็ จะทานแล้วนะคะเพื่อนๆอย่าเพิ่งรำคาญนะจ๊ะเด้อก็ทานแล้ว <laughs> ทานแล้วจะทานแล้วนะคะ อืม ไข่แดงมากๆค่ะเพื่อนๆให้โชคดีมีชัยแล้วเจอกันใหม่นะคะขอบคุณขอบคุณนะคะที่รับชมขอบคุณ <laughs> บ๊ายบายนะคะ พูดเยอะแล้วนะคะก็ จะทานแล้วนะคะเพื่อนๆอย่าเพิ่งรำคาญนะจ๊ะเด้อก็ทานแล้ว <laughs> ทานแล้วจะทานแล้วนะคะ อืม สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะก็มาสวัสดีนะคะสวัสดีวันพฤหัสบดีสบายดีบ่ค่ะสบายดีนะคะ <laughs> ก็ทานเลยนะคะทานแล้วก็มีความสุขนะคะท้องอิ่มอะไรคือเก่าคืออะไรก็คือทำงานวันนี้เข้าเวรนะคะเข้าเวรบ่ายโมงนะคะถึงอ่า อ่าถึงกี่โมงล่ะถึงสี่กันนะคะว่ากัญญาจะรับประทานอาหารแบบไหนเวลากัญญาเมื่อมีเวลานะจะเด้อก็ขนมปังแล้วก็ไข่ต้มนะจะเด้อแล้วก็ผักเคียงนะจะเด้อจะผักอะไรก็แล้วแต่กัญญาชอบหมดทุกผักนะคะทานแล้วแซ่บนะคะทานไปเลยนะจะเด้อทานแล้วถูกใจก็ถูกใจก็กินเลย ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ อืม อร่อย ผัก อืม แซ่บมากๆค่ะเพื่อนๆหอมก็มีค่ะหอมเป็นกัญญาได้นะคะ มีชิ้นเดียวนะคะ ก็เพื่อนๆก็สามารถแบ่งกัญญาทานได้นะคะไม่เป็นไรค่ะกัญญาทานน้อยนะก็ ก็มีอะไรนะคะ อะไรแดงๆใช่ไหมคะทุกคนสงสัยก็คือน้ำมะเขือเทศวันนี้กัญญา เหยาะน้ำมะเขือมะเขือเทศมะเขือเทศร่างกายต้องการ energy ต้องการพลังงานนะคะพลังงานก็ต้องคืออะไรทะเลทุ่มนะคะ วันนี้นะคะทำงานแล้วจะได้ก่อนไปทำงานต้องทานอาหารก่อนนะคะไม่งั้นกัญญาก็จะไม่มีเวลาทานอาหารนะจะเด้องานนะคะ ให้กับร่างกายได้จะเด้อจะได้สู้ต่อไปในการทำงานนะจะเด้อ <coughs> ทานแล้วนะคะกัญญาก็ อืม ไข่แดงมากๆค่ะเพื่อนๆนายโชคดีมีชัยแล้วเจอกันใหม่นะคะขอบคุณขอบคุณนะคะที่รับชมขอบคุณ <laughs> บายบายนะคะ ง่ายวันนี้ เพื่อนๆทานข้าวหรือยังคะเนี่ย ถ้าใครยังไม่ได้ทานก็มาทานพร้อมกับกันยาได้นะคะ มีชิ้นเดียวนะคะ ก็เพื่อนๆก็สามารถแบ่งกัญญาทานได้นะคะไม่เป็นไรค่ะกัญญาทานน้อยนะก็ ง่ายวันนี้ เพื่อนๆทานข้าวหรือยังคะเนี่ย ถ้าใครยังไม่ได้ทานก็มาทานพร้อมกับ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะง่ายวันนี้ เพื่อนๆทานข้าวหรือยังคะเนี่ย ถ้าใครยังไม่ได้ทานก็มาทานพร้อมกับ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ อืม อืม สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะก็มาสวัสดีนะคะสวัสดีวันพฤหัสบดีสบายดีบ่ค่ะสบายดีคลิปของกัญญา ให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆในการทำงานนะคะหรือว่าทานอาหารให้อร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆจ้า มาอวยพรทุ่มนะคะ วันนี้นะคะทำงานนะจะได้ก่อนไปทำงานต้องทานอาหารก่อนนะคะไม่งั้นกัญญาก็จะไม่มีเวลาทานอาหารนะจะเด้องานนะคะ ให้กับร่างกายนะจะเด้อจะได้สู้ต่อไปในการทำงานนะจะเด้อ <coughs> ทานแล้วนะคะกัญญาก็ อืม ไข่แดงมากๆค่ะเพื่อนๆ ไข่เหลืองไข่เหลือง <laughs> ติดจมูก <laughs> เพราะ เคียงนะจะเด้อจะผักอะไรก็แล้วแต่กัญญาชอบหมดทุกผักนะคะทานแล้วแซ่บนะคะทานไปเลยนะจะเด้อทานแล้วถูกใจก็ถูกใจก็กินเลยเคียงนะจะเด้อจะผักอะไรก็แล้วแต่กัญญาชอบหมดทุกผักนะคะทานแล้วแซ่บนะคะทานไปเลยนะจะเด้อทานแล้วถูกใจก็ ถูกใจก็กินเลย ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ อืม ไข่แดงมากๆค่ะเพื่อนๆเอ่อเอ่อพูดเยอะแล้วนะคะก็ จะทานแล้วนะคะเพื่อนๆอย่าเพิ่งรำคาญนะจ๊ะเด้อก็ทานแล้ว <laughs> ทานแล้วจะทานแล้วนะคะกันนะคะว่ากัญญาจะรับประทานอาหารแบบไหนเวลากัญญาเมื่อมีเวลานะจ๊ะเด้อก็ขนมปังแล้วก็ไข่ต้มนะจ๊ะเด้อแล้วก็ผักง่ายวันนี้ เพื่อนๆทานข้าวหรือยังคะเนี่ย ถ้าใครยังไม่ได้ทานก็มาทานพร้อมกับ <laughs> มะเขือเทศแป๊บหนึ่งนะคะขออภัยด้วยจ้ะเด้อ <coughs> ทานแล้วเด้อจ้ะเด้อเคียงนะจ๊ะเด้อจะผักอะไรก็แล้วแต่กันยาชอบหมดทุกผักนะคะทานแล้วแซ่บนะคะทานไปเลยนะจ๊ะเด้อทานแล้วถูกใจก็ถูกใจก็กินเลยไข่เหลืองไข่เหลือง <laughs> ติดจมูก <laughs> เพราะ คลิปของกัญญาให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆในการทำงานนะคะหรือว่าทานอาหารให้อร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆจ้า มาอวยพรกันนะคะว่ากัญญาจะรับประทานอาหารแบบไหนเวลากัญญาเมื่อมีเวลานะจ๊ะเด้อก็ขนมปังแล้วก็ไข่ต้มนะจ๊ะเด้อแล้ว